มีคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าเราอยากให้คนรอบข้างหรือคนที่เรารักเขามีหุ่นดี เราจะแนะนำยังไงนะครับโอ้โหคำถามนี้ดีและน่าสนใจมากเลยนะครับผมเองก็เคยเป็นนะครับตอนที่ผมเข้าสู่โหมดของการปั้นหุ่นเนี่ยแล้วผมก็ปั้นจนสำเร็จแล้วด้วยนะครับผมเองก็อยากที่จะให้คนรอบข้างแล้วก็คนที่ผมรักได้หันกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็ทำให้รูปร่างตัวเองดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ได้เรียนรู้แล้วเช่นเดียวกันนะครับว่าสิ่งนี้เราสามารถแนะนำคนเหล่านั้นได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับว่าข้อดีของการคุมอาหารออกกำลังกายการดูแลสุขภาพและรูปร่างคือยังไงแต่เราไม่สามารถไปบังคับเขาทำได้โอเคไหมครับเพราะถ้าเราไปทำแบบนั้นไปกดดันเขาเยอะๆว่าเฮ้ยการอ้วนเนี่ยมันไม่ดีนะอาหารที่กินอยู่มันแย่นะถ้าไม่ออกกำลังกายชีวิตมันจะแบบโอ้โหมันจะแย่ไปหมดเลยนะตอนบั้นปลายอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปกดดันเขาเยอะๆแบบนั้นนะโอ้โหเขาจะเริ่มไม่โอเคกับสิ่งที่เราให้เขาเลยนะครับแล้วมันจะกลายเป็นเขาก็จะต่อต้านด้วยดังนั้นไม่เอาเราก็มีหน้าที่เปลี่ยนตัวเราดีกว่าครับทำหน้าที่ของเราให้ดีดูแลตัวเองให้ดีให้สุขภาพและรูปร่างดีเดี๋ยวพอเขาเห็นเราเป็นตัวอย่างหรือแรงบันดาลใจเดี๋ยวเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะลุกขึ้นมาทำเองครับและถ้าเขาลุกขึ้นมาเขาพร้อมแล้วเราก็ค่อย support เขาในตอนนั้นโอเคไหมครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรตอนนี้อย่าไปบังคับอย่าไปกะเกณฑ์ชีวิตเขาชีวิตใครก็ชีวิตคนนั้นโอเคนะครับหรือไม่บางคนเนี่ยต้องรอให้เกิดวิกฤตกับตัวเองก่อนด้วยซ้ำไปต้องป่วยก่อนต้องเป็นอะไรก่อนถึงจะลุกขึ้นมาทำด้วยซึ่งอันนั้นก็วิถีของเขาเราก็มีหน้าที่ทำวิถีของเราให้ดีแล้วก็ support เขาในตอนที่เขาพร้อมถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ